กินวุ้นเส้นแจ่วฮ้อนหม้อดินในเซเว่นกันค่ะทุกคน พอดีไปเข้าเซเว่นแล้วอยากกินก็เลยซื้อมาหนึ่งถ้วย แล้วก็จะกินคู่กับขนมจีบกุ้ง แล้วก็ขนมจีบหมูทรงเครื่องค่ะทุกคนนี่คู่กันแบบนี้นะคะจ้ะอุ้ยทุกคนต้มร้อนๆเลย อืม ถ้าใครอยากกินแบบเรานะคะ เข้าเซเว่นก็ไปซื้อได้ถ้วยละยี่สิบห้าบาททุกคนจีบ หมูและกุ้งทรงเครื่องเป็นแบบนี้นะคะทุกคน อืม อันนี้เป็นกุ้ง อืม อืม อร่อยมากทุกคนค่ะ อืม รสชาติเข้มข้นทุกคนแจ่วฮ้อนอ่ะหอมหอมข้าวคั่ว แบบนี้เลยทุกคน อร่อยมาก ถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วอยากกินนะคะ เข้าเซเว่นก็ไปหาซื้อกินตามเราได้เลย แจ่วฮ้อนหม้อดินแล้วก็ ขนมจีบ อืม ขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคน อร่อยมาก ไปจัดเลยจ้า